You Happy birthday to you Happy birthday ร้องเลยสิ
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday
Happy birthday to you ให้พี่ยุ้ยเป่าให้พี่ยุ้ยเป่า
ให้น้ำ
สุขสันต์วันเกิด
เอาน้ำ
เบา
ค่ะ
มามา
โอ้ช่วยเป่า
พี่ยุ้ยเป่าด้วยพี่ยุ้ยเป่า
ช่วยเอาป่ะ
เออน้ำโมช่วยแล้ว
โอ้โห
โอ้ยน้ำลายเต็ม
เย้
เอาลายเจ
ค่ะ
เย้
นะบอกพี่ยุ้ยจีไม่กินอะไร
กินช็อกโกแลต
โอ้ยอย่าเพิ่งทำอย่างนี้ดิ ลุกขึ้น
อร่อยไหมโอ้ยเดี๋ยวแกะก่อนนะ
ของตัวเองอยู่บ้านแช่ตู้เย็นอยู่ไง
แกะก่อน
ของพี่ยุ้ยกลับบ้านก่อนโมจะไปนอน
อ้าว มาเดี๋ยวบอกกินของกันหน่อย
มา
กินมาแล้วครับน้องโมกิน
โอ้ นโมน่ารักจังเลยเอา
เอ้ยกระดาษกระดาษกระดาษ
แกะก่อนแกะก่อน
ให้พี่ยุ้ยด้วย
เอาออกมา
ไม่พอแค่
กินเอาบอกพี่ยุ้ยก่อนขอบคุณค่ะไม่กันนะครับ
เลยขอโทษกันนะ
มาถ่ายรูปก่อนมาถ่ายรูปกับพี่
นี่ไง
ถ่ายรูปถ่ายรูปก่อน
ยุ้ยก่อนถ่ายรูปก่อนยิ้มตึ้งดึงด้วย
นั่งนั่งนั่ง
นั่งลง
นั่งก่อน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 
พี่โต
อ่ะทิ้งทิ้งด้วยทิ้งทิ้งด้วย
จริงจริง
ไม่อย่าทำอย่าทำอย่าทำ
ยิ้
หนึ่
อย่าเอามือมาทำ
งสอง หน้าตาคือยิ้มแบบการกุศลมาก ยิ้มแบบว่า
อย่า ไม่เอาอย่าทำ
ยิ้มหนึ่งสอง
อย่าทำ อย่าทำนี่นี่อยู่กับพ่อนี่
เอาอีกไหม
อ่ะอันนี้นี่
เอาอีกไหมที่บ้านมีเยอะแล้ว
อย่าทำอย่าทำของพี่ยุ้ยไม่เอาไม่อย่าทำอย่าลูกอย่า นี่ไงอ่ะไป
ขอบคุณค่ะ
ไป ของลูกแช่ตู้เย็นอยู่
กิน